นางจำเรียงนี่มีอาชีพขายไก่อยู่ที่ตลาด ร้านก็อยู่ตรงกันข้ามกับร้านขายผักของนางลำดวน ทั้งนางลำดวนนางจำเรียงนี่ไม่ค่อยกินเส้นกัน สาเหตุก็มาจากตั้งแต่นางจำเรียงมาขายไก่ช่วงแรกๆนางจำเรียงไปมองหน้าผัวนางลำดวนอยู่บ่อยครั้ง นางลำดวนก็หึงผัวเพราะว่านายสมบัติน่ะเป็นคนหน้าตาดี ส่วนนางลำดวนนั้นขี้ริ้วขี้เรตัวอ้วนดำปีเหรอ ส่วนนางจำเรียงนั้นเป็นแม่ม่ายผัวตายก็ยิ่งทำให้นางลำดวนหึงมากขึ้น แต่นายสมบัตินั้นไม่ได้คิดอะไรเห็นนางจำเรียงมองก็ยิ้มให้ จนวันหนึ่งนางลำดวนก็อดรนทนไม่ได้ก็เอ่ยปากถามว่ามึงมองอะไรนักหนาวะไอ้จำเรียง เห็นคนหล่อเป็นไม่ได้เชียวขนลุกขนพองเฮีย อยากจะมีผัวหล่อก็ไปหาเอาเองอีมามองผัวกูทำไม นางจำเรียงได้ยินอย่างนั้นก็โมโหช่วงนั้นบ่ายแล้วตลาดเริ่มวาย เตรียมปิดร้านเก็บข้าวเก็บของกันแล้ว นางจำเรียงก็บอกว่ากูไม่ได้คิดอะไรกับผัวมึงเลยไอ้ที่กูมองผัวมึงบ่อยๆนะกูแค่คิดแต่ว่า ไอ้สมบัติมันก็หน้าตาดีแล้วทำไมถึงมาคว้ามึงทำเมียตามันบอดหรือไงวะเนี่ย นางลำดวนก็ว่ากูไม่ดีตรงไหนถึงมาว่ากูแบบนี้ฮะอีจำเรียงเนี่ยอีหน้าวอกนางจำเรียงก็บอกว่ามึงถามว่าไม่ดีตรงไหนมึงก็ไม่ดีทุกตรงนั่นแหละ รูปก็ชั่วปากก็เสียผิวพรรณยังกับแหวกขี้โคลนมาเกิด ดูคอสิดำยังกับมีขี้ไคลพอกอยู่คงจะถูไม่ออกละสิท่า ขนาดคอยังเป็นคราบดำขนาดนี้กูไม่อยากจะนึกถึงส่วนอื่นของมึงว่าจะทุเรศขนาดไหนนางลำดวนก็บอกว่าอีนี่มาว่ากูมึงถือว่ามึงขาวมึงสวยหรือไงผัวกูนะเขาชอบคนดำๆนะโว้ยขาวๆอย่างมึงนะมันไม่สนหรอก นางจำเรียงก็บอกว่ากูก็ไม่ได้อยากได้ผัวมึงหรอก กูบอกแล้วไงว่ากูมองด้วยความสังเวชเรื่องผัวนะหาที่ไหนก็ได้แต่กูไม่อยากมี อยู่กับลูกก็สบายใจแล้วมึงอย่ามาคิดว่ากูจะชอบผัวมึงเลยอีช้างน้ำนางลำดวนได้ยินก็รีบเดินเข้ามาหานางจำเรียงมึงพูดงี้มึงมาตบกูเลยมะ นางจำเรียงก็บอกมึงเข้ามาสิกูจะฟันให้หน้าแหกเลยหมีควาย กูไม่ตบกับมึงให้เป็นเสนียดมือกูหรอกกูจะเอามีดฟันหน้ามึง พวกพ่อค้าแม่ค้าต่างก็จดจดจ้องจ้องไม่มีใครห้ามเพราะว่าอยากจะให้ตบกันอยู่แล้ว เพราะว่าปากดีกันทั้งคู่มีแต่นายสมบัติเท่านั้นที่ห้ามเมีย พอเถอะลำดวน อย่ามีเรื่องกันเลยอายเขา นางลำดวนก็บอกอายมันทำไม มันมาด่ากูก่อนแล้วนี่มันยังเงื้อมีดจะฟันกูอีก มึงไปแจ้งตำรวจเลยว่ามันพยายามฆ่ากู นายสมบัติก็บอกว่าเขาแค่ขู่เฉยๆอ่ะนางลำดวนได้ยินอย่างนั้นก็ตบนายสมบัติฉาดเข้าให้มึงเข้าข้างมันเหรอ นี่มึงคิดนอกใจกูเหรอ นายสมบัติก็บอกจะบ้ากันไปใหญ่แล้วนางลำดวนก็ยังยึกยักยึกยักควรแล้วก็ยังตบซ้ำนายสมบัติก็เอามือปัดป้อง แต่นางลำดวนก็ไม่ยอมหยุดนายสมบัติทั้งเจ็บทั้งอายทั้งรำคาญ กูเลยสวนเปรี้ยงเขาให้ที่เบ้าตานางลำดวนหงายท้องตึงเลยคราวนี้นายสมบัติก็ไม่สนใจ พอต่อยแล้วก็เดินไปเก็บร้านนางลำดวนลุกขึ้นได้ก็ด่าผัวเนื้อตัวเปื้อนหมอกแมกมอแมหมด เบ้าตานี่บวมเขียวทันตาเห็น ไอ้สมบัตินี่มึงต่อยกูเหรอมึงเข้าข้างอีจำเรียงในอีสำเพ็งนั่นฮะแล้วต่อยกูกลับไปกูจะไปฟ้องพ่อกูให้ไล่มือจากบ้านกูจะบอกว่ามึงตีกูนายสมบัติก็บอกว่าอยากจะทำแล้วก็ทำเลย ข่มกันดีนัก เห็นว่าจนกว่านี่อดกลั้นมานานแล้วยอมมาตลอดจะเลิกก็รีบเลิกซะก่อนที่กูจะแก่เดี๋ยวกูจะหาเมียใหม่ไม่ได้ เออ ไม่เห็นมีปากมีเสียงแล้วได้ใจนางลำดวนก็รีบมาช่วยเก็บร้านแล้วบอกว่ากูไม่ต้องฟ้องพ่อกูหรอกตากูเขียวขนาดนี้พ่อแม่กูก็ต้องเห็น นายสมบัติก็บอกว่าเห็นแล้วไงถ้าไม่พอใจนะกูพร้อมที่จะไป นางลำดวนก็บอกว่ากูจะบอกพ่อกูว่ากูตบกับแม่ค้าก็ได้ พวกพ่อค้าแม่ค้าได้ยินก็หัวเราะบอกว่ามึงไม่แน่จริงนี่อีลำดวน พวกนั้นก็เฮกันเกลียวเสียงลั่นไปหมดเพราะไม่มีใครชอบนางลำดวน ที่มีท่าทีหยิ่งยโสใส่ทองเส้นโตเชิดคอพูดก็ไม่เพราะ ถ้าไม่มีนายสมบัติเนี่ยที่คอยพูดจายิ้มแย้มก็คงไม่มีใครอยากจะซื้อของที่ร้าน นางลำดวนก็บอกว่าเรื่องของผัวเมียเขาพูดกันคุยกันไม่รู้จะเสือกอะไรกันนักหนาทั้งหัวงอกหัวดำ ป้าคนที่ขายปลาก็ว่า ปากมึงก็เป็นอย่างเนี้ยเที่ยวหน้าอย่าต่อยแต่ตานะ มันต้องต่อยปากมันด้วยนางลำดวนไม่กล้าพูดต่อแค้นใจยิ่งนักที่ทะเลาะกับคนอื่นแต่กลับโดนผัวต่อย นางจำเรียงก็สะใจจนอดที่จะขำไม่ได้ นางลำดวนก็มีลูกชายกับนายสมบัติหนึ่งคนหน้าตาน่ารักเหมือนพ่อไม่เหมือนแม่ ทางด้านจำเรียงก็มีลูกชายเหมือนกันอายุก็คงพอๆกับลูกนายลำดวน ก็จะเข้าเรียนป.หนึ่งด้วยกันทั้งคู่ วันเปิดเรียนนางลำดวนก็พาลูกไปเข้าเรียนสมัยนั้นชั้นอนุบาลยังไม่มีในเขตต่างจังหวัด ศูนย์เด็กเล็กก็ยังไม่มี นางจำเรียงก็พาลูกชายไปฝากเรียนเหมือนกันทั้งคู่ก็มองค้อนกัน นางลำดวนก็แอบกระซิบบอกลูกว่า อย่าไปเล่นกับไอ้เด็กคนนั้นนะ ถ้ามันเก๊ก็ต่อยมันเลยเราตัวใหญ่กว่าอย่าไปยอมมัน ส่วนนางจำเรียงก็บอกลูกอย่าไปเล่นกับลูกอีอ้วนอีหมีควายนะ แม่มันนะเคยจะตบแม่ ลูกชายไม่รู้เรื่องรู้ราวก็พยักหน้ารับคำแม่ ลูกนางจำเรียงนะชื่อน้องเหนือ ลูกนางลำดวนชื่อสมศักดิ์ คำพูดของแม่ทั้งสองก็ไม่ทำให้น้องเหนือกับสมศักดิ์จดจำแต่อย่างใด กลับเล่นกันดีสนิทสนมกันมีขนมก็ปันกันกินเป็นคู่หูกัน เล่นกันสนุกสนานเวลาพักเรียนเวลากลับก็มีตามารับมาส่งทั้งสองฝ่าย ซึ่งตาทั้งสองเห็นหลานทักทายกันดีกันตาก็พลอยได้ทักทายกันด้วยอ่าโดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่รู้ว่าลูกสาวไม่ถูกกัน วันเวลาผ่านไปจนลูกทั้งสองขึ้นชั้นม.หนึ่ง ผู้ปกครองก็ไปกับลูกในวันเปิดเทอมวันแรก นางลำดวนก็มาเช่นเคยให้ผัวไปขายของ แต่นางจำเรียงหยุดขายหนึ่งวันเพื่อมากับลูก ลูกจะได้รู้สึกอบอุ่นแม้ว่าจะขาดพ่อก็ยังมีแม่ที่คอยเอาใจใส่ น้องเหนือเห็นสมศักดิ์ก็ร้องทักว่าสมศักดิ์เดี๋ยวตอนเที่ยงกินข้าวมันไก่ด้วยกันนะ นางจำเรียงก็บอกว่าไปชวนลูกอีบ้านมันทำไม นางลำดวนก็หน้างอบอกลูกไม่ต้องไปกินกับมัน สมศักดิ์ก็ถามว่าทำไมล่ะแม่อ่าเหนือเป็นเพื่อนหนูนะแม่เราสนิทกันนางลำดวนก็ว่าเลิกคบกับมันอ่ะแม่มันน่ะเคยจะแย่งพ่อแก ส่วนเหนือก็บอกนางจำเรียงว่า สมศักดิ์นิสัยดีนะแม่ดีกว่าคนอื่นเยอะเลยเขาเรียนเก่งจะตายนางจำเรียงก็บอกว่ามันดีขนาดนั้นเลยเหรอถ้าดีก็คบกันไปแม่จะไม่ว่าแต่เห็นแม่มันค้อนแล้วมันไส้อยากจะควักลูกตามันทิ้งเนี่ยมันขายผักอยู่ตลาดมันเคยหาเรื่องแม่แต่ช่างมันเถอะเรื่องมันผ่านมาแล้ว มีเพื่อนดีก็ดีแล้ว เช้าอีกวันนางลำดวนก็พูดขึ้นบอก เมื่อวานเนี้ยลูกหมาที่ไหนไม่รู้กระดิกหางตามลูกกูดิกดิกดิก ไม่มีใครคบละสิ ลูกกูเรียนเก่งครูก็รักเพื่อนก็เยอะ นางจำเรียงได้ยินก็ว่ามึงว่าใครเป็นลูกหมานะอีลำดวนปากหมาปากมึงนี่มันน่าจะเอาสากตำข้าวยัดปากนะมึงชอบหาเรื่องกูก่อนเรื่อยเลยอ่ะเด็กมันไร้เดียงสามันไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมึงจะให้เด็กมันเกลียดกันทำไมวะฮะอีลำดวน นางลำดวนก็บอกกูไม่ชอบลูกมึง กูเกลียดมึงด้วยอีจำเรียง นายสมบัติก็ว่าจะไปพูดหาเรื่องกันทำไม เออ ทะเลาะกันในเช้ามืดเดี๋ยวลูกค้าก็ไม่เข้าร้านหรอกน่ารำคาญจริงๆนางลำดวนก็ไม่พอใจก็บอกเอออะไรอะไรกูก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละมีผัวก็เข้าข้างคนอื่น ไปอยู่กับมันเลยไปนายสมบัติก็บอกว่ามึงอย่าท้านะฮะถ้าเจ๊จำเรียงเขาเอากูกูก็จะไปนางจำเรียงก็บอกว่าอย่าเอากูไปข้องเกี่ยวนะ ฉันไม่ได้รังเกียจเชียบัตรหรอกแต่ฉันขยะแขยงอีลำดวนพอพอพอเหอะเลิกพูดลูกค้าขาประจำมาแล้ว ทั้งสองนี่เป็นขมิ้นกับปูนกันเรื่อยมาไม่มีทางที่จะเข้ากันได้เลย แต่ทั้งสองมีลูกที่ดีเด็กทั้งสองรักกันดีไม่เกเร ถึงแม้ว่าน้องเหนือจะเรียนไม่เก่งลูกของนางลำดวนก็จะคอยบอกสอนเพื่อนอยู่เสมอ จนสอบผ่านวิดตกซ้ำชั้นก็บ่อย มีวันหนึ่งเด็กสองคนบอกกับตาว่าช่วยส่งที่ตลาดทีจะไปกินไอติมกะทิเจ้าดัง ขากลับจะกลับกันเองจะขึ้นรถสองแถวกลับ ตาเห็นว่าหลานก็โตรู้เรื่องแล้วก็ตามใจ เด็กชายทั้งสองก็ว่าเดี๋ยวไปหาแม่กันที่ตลาดกันก่อนดีกว่าจะไปขอเงินเพิ่ม สมศักดิ์ก็ว่าไม่เคยมาร้านแม่เลยคงต้องเดินหาล่ะ น้องเหนือก็ว่าเราก็ไม่เคยมาก็คงต้องเดินหาต้องข้ามถนนไปฝั่งตลาดแม่คงใกล้จะปิดร้านแล้วรีบไปกันเถอะ วันนั้นโรงเรียนเลิกเร็วเพราะว่ามีสอบสมศักดิ์ก็เดินข้ามถนนไม่ได้มองรถ น้องเหนือโดดกระชากแขนสมศักดิ์กลับมาผู้คนในตลาดพากันร้องกรีดกราดเสียงลั่นหมด คนขับรถกระบะที่จะชนก็ตะโกนด่าจะข้ามถนนเนี่ยทำไมไม่ดูให้ดีนะไอเด็กเวร กูเกือบซวยแล้วดีนะขับช้าถ้าไม่ใช่ในตลาดนะมึงตายแล้วแง่แง่ สมศักดิ์ตกใจน้องเหนือก็ว่าไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวดูรถให้ดีก่อนแล้วค่อยข้าม ทั้งสองก็เดินหาร้านของแม่อยู่พักหนึ่งก็เจอ นายสมบัติก็บอกอ้าวมาไงลูก สมศักดิ์ก็บอกว่าจะมากินไอติมร้านแปะซงเพื่อนเขาบอกว่าอร่อยแต่ว่าเอาตังมาน้อยก็เลยจะมาขอพ่อแม่ก่อนครับนางลำดวนก็บอกว่า ทำไมดูหน้าตาแดงน้ำตาคลอใครมันแกล้งลูกฮะ นางลำดวนเห็นน้องเหนือมาด้วยวิ่งไปไหว้แม่ นางลำดวนก็ถามลูกว่าสมศักดิ์ลูกอีนั่นมันแกล้งเหรอ บอกแม่มาเดี๋ยวแม่จะไปด่ามันเอง นางจำเรียงก็บอกว่านี่อย่ามายุ่งกับลูกกูนะ ลูกกูนิสัยดีนะไม่ใช่เด็กเกเร สมศักดิ์ก็บอกว่าหนูตกใจตอนข้ามถนนรถจะชนเสียงเบรกดังลั่นนะเหนือเขาดึงหนูเข้าริมฟุตบาทแล้วล้มกันทั้งคู่เลยถ้าเหนือไม่ดึงไว้หนูอาจจะโดนรถชนตายหรือว่าเจ็บหนักแน่เลยรถกระบะบรรทุกน้ำตาลปี๊บมาเต็มคันเขาด่าหนูด้วย นางลำดวนก็ตกใจ บอกว่าเหรอลูกโอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา นางจำเรียงก็มองไม่พูดอะไรกับนางลำดวนบอกกับลูกว่าเดี๋ยวช่วยแม่เก็บร้านเนี่ยเดี๋ยวแม่จะพาไปกินเสร็จแล้วก็กลับบ้านพร้อมกันนายสมบัติก็บอกว่าขอบใจนะหนูลุงขอบใจมากๆที่ช่วยลูกลุงไว้เดี๋ยวลุงเลี้ยงไอติมเองอยากจะกินอะไรอีกก็บอกได้เลยลุงเลี้ยงเต็มที่เดี๋ยวลุงเก็บร้านก่อนนะ ลำดวนแกไม่ขอบใจเด็กมันสักหน่อยล่ะเพื่อนที่ดีแบบนี้หายากนะ นางลำดวนก็บอกว่าขอบใจมากนะไอ้หนู เหนือก็บอกว่าไม่เป็นไรครับเราเป็นเพื่อนกันเรามาด้วยกันก็ต้องดูแลกัน เดี๋ยวหนูไปกินไอติมกับแม่ก็ได้ครับนางลำดวนก็บอกว่าเดี๋ยวไปกินด้วยกันนะให้แม่หนูไปด้วยอีจำเรียงกูไม่ทะเลาะกับมึงแล้ว ถ้ากูต้องเสียลูกไปกูคงตายทั้งเป็นแน่ๆกูมีลูกแค่คนเดียวกูจะไม่ห้ามลูกไม่ให้คบกับลูกมึงอีกแล้ว กูจะขอให้เป็นเพื่อนกันตลอดไป นางจำเรียงก็บอกว่าเออกูก็ยกโทษให้ ทุกคนที่ได้ยินต่างก็บอกดีดีมึงสองคนนะกัดกันมาหลายปีแล้วอายุก็มากขึ้นทุกวัน ดีกันเข้าไว้นะดีแล้วเลิกด่ากันสักที นับตั้งแต่นั้นทั้งนางจำเรียงนางลำดวนก็เลิกด่ากัน ยามลูกค้าไม่มีก็นั่งคุยกันดี เวลาที่นางจำเรียงได้ยินเสียงเพลงที่นางลำดวนเปิดก็ไม่หงุดหงิดกลับฟังแล้วไพเราะ เวลานิยายมาก็อาศัยฟังทุกตอนก็พลอยติดนิยายไปด้วย ตลาดสดแห่งนี้ก็ไม่มีใครด่ากันให้ได้ยินอีกเลยครับ คนเฒ่าคนแก่เนี่ยมักจะพร่ำสอนลูกหลานอยู่เสมอเรื่องกงกรรมกงเกวียน เพื่อให้พึงหลีกหนีจากการสร้างกรรมเพราะถ้าหากว่าเป็นกรรมดีก็ดีไปแต่หากเป็นกรรมชั่วแล้ว ผลของมันย่อมไม่เป็นที่ปรารถนาของทุกคนเป็นแน่ คุณละออเล่าว่าทุกวันนี้ครอบครัวของแกมีอยู่ด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูก สามีแกทำงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งมีรายได้มากพอที่จะให้แกอยู่กับบ้านเลี้ยงลูกเฉยๆโดยไม่ต้องออกไปหางานทำนอกบ้านอย่างอีกหลายๆคน คุณละออมีสามีตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีหนีมาอยู่ด้วยกันโดยไม่มีการแต่งงาน ลูกของแกเป็นลูกสาวและอายุกำลังย่างเข้าสู่วัยรุ่นเป็นวัยที่อยากรู้อยากลองก็เลยต้องควบคุมดูแลมากเป็นพิเศษ ทั้งในเรื่องของการเรียนการคบเพื่อนแล้วก็การเที่ยวเตร่ ลูกสาวชื่อน้องอาย พูดได้ว่าแกเป็นทั้งแก้วตาดวงใจของพ่อแม่เลยก็ว่าได้ พ่อแม่ก็ตามใจแกมากแกต้องการอะไรก็ไม่เคยขัดจนทำให้แกกลายเป็นเด็กที่เอาใจตัวเองมาตั้งแต่เล็กจนโต ด้วยความรักลูกก็เอาใจใส่ดูแลมากเป็นพิเศษเคี่ยวเข็นให้แกตั้งใจเรียนมากกว่าเที่ยว แต่ว่าการกระทำของพ่อแม่กลับไม่เป็นที่ต้องการของลูกแกไม่เคยเห็นคุณค่าความรักและความหวังดีของพ่อแม่เลย น้องอายมองว่าพ่อกับแม่เข้าไปวุ่นวายกับแกมากจนเกินไป พ่อกลายเป็นคนดุไม่มีเหตุผลไม่เคารพสิทธิ์ของแก ส่วนตัวแม่เองก็กลายเป็นแม่ที่ขี้บ่นน่ารำคาญจุ้นจ้านน่าเบื่อ แกก็พยายามปลีกตัวไม่ยอมพูดจากับแม่สักเท่าไหร่ เวลาที่คุณละออบรมสั่งสอนแกก็จะทำเฉยไม่โต้ไม่ตอบไม่แสดงอาการว่ารับรู้หรือไม่รับรู้ฟังแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา บ่นได้ก็บ่นไปเถอะไม่เชื่อสักอย่างจะทำไม นี่คือคำที่น้องอายมักจะพูดย้อนพ่อกับแม่เสมอ ในขณะที่พ่อแม่กำลังสอนแก บางครั้งสามีคุณละออก็แทบจะระงับอารมณ์ไม่อยู่จะทำโทษลูกโดยการเฆี่ยนตี แต่คุณละออก็ห้ามไว้ เพราะว่ารู้ว่าหากทำอย่างนั้นมันจะไปกันใหญ่แกจะเตลิดไปอย่างที่ คุณละออเนี่ยเคยทำมาแล้ว คือหลังจากที่ถูกพ่อแม่ตักเตือนเรื่องความประพฤติบ่อยครั้งเข้าคุณละออก็เบื่อ แล้วก็คิดโต้ตอบด้วยการหนีออกเที่ยวไม่ยอมกลับบ้านช่องสุดท้ายก็ไม่ยอมเข้าเรียนแล้วก็หนีออกจากบ้านในที่สุด คุณละออไม่อยากให้เหตุการณ์เช่นนั้นต้องมาเกิดขึ้นกับลูกสาวของแกอีก คิดถึงตรงนี้ครั้งไหนน้ำตาก็ต้องไหลทุกครั้งแล้วก็มีความรู้สึกคิดถึงพ่อแม่ขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก แต่ก็สายเกินไปแล้วเพราะอะไรนะเหรอ ก็เพราะว่าพ่อแม่ของคุณละออนะเสียไปนานหลายปีแล้ว และสิ่งที่น้องอายทำกับแกอยู่ขณะนี้มันก็เป็นสิ่งที่แกเคยทำไว้กับพ่อแม่ของแกไม่มีผิด เรียกว่าเมื่อก่อนนี้แกใช้ชีวิตบนคราบน้ำตาของพ่อแม่ก็ว่าได้ คุณละออในวัยเด็กและเมื่อเริ่มโตเป็นสาวเป็นเด็กที่ดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง สั่งสอนอะไรไม่เคยสนใจ เมื่อพ่อแม่บ่นบ่อยครั้งเขาก็หนีออกจากบ้านเรียนก็ไม่จบเพราะท้องซะก่อน ดีอยู่หน่อยตรงที่ว่าสามีเป็นคนมีความรับผิดชอบแล้วก็รักแกอย่างจริงใจก็เลยอยู่กันมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ คุณละออยังจำได้ว่าตอนนั้นพ่อแม่ของแกจะพูดจะว่าอะไร แกก็จะเถียงคอเป็นเอ็นทุกครั้งไม่ว่าจะถูกหรือผิด หลังจากเลิกเรียนกลับบ้านก็ไม่เคยช่วยทำงานบ้านออกเที่ยวเตร่กับเพื่อนจนมืดค่ำก็ไปเที่ยวกับสามีนี่แหละไม่เคยรู้ว่าพ่อแม่จะเป็นห่วงสักแค่ไหนท่านจะเป็นทุกข์ใจยังไงที่ลูกสาวคนเดียวประพฤติตัวอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้คุณละออรู้แล้วถึงหัวอกของผู้เป็นพ่อแม่ว่าท่านรู้สึกทุกข์ร้อนใจขนาดไหน เพราะว่าเวลานี้แกกำลังแบกรับความทุกข์นั้นด้วยตัวเอง คำพูดของแม่ที่ว่าเอ็งจำไว้นะเวรกรรมนะมันมีจริงสิ่งที่เอ็งทำกับแม่ในวันนี้ระวังเถอะวันหน้าลูกของเอ็งก็จะทำกับเอ็งแบบนี้เหมือนกัน คุณละอออยากจะบอกว่าคำพูดของแม่มันเป็นจริงแล้วและมันเป็นเหมือนกงเกวียนกำเกวียน เพราะดูเหมือนว่าสิ่งที่แกเคยทำต่อพ่อแม่มาแล้วในอดีต ตอนนี้ลูกสาวของแกก็กำลังทำพฤติกรรมแบบนั้นอย่างไม่มีผิดเพี้ยนกับแกเลย แกเคยทำให้พ่อแม่ต้องเสียน้ำตามากเท่าไหร่ตอนนี้มันก็ย้อนกลับมาสนองแกให้ต้องเสียน้ำตาเพราะการกระทำของลูกตัวเอง นับเป็นสิบสิบเท่าทีเดียว วันหนึ่งความอดทนของสามีก็สิ้นสุดลงเมื่อได้รับหนังสือเชิญตัวจากฝ่ายปกครองของโรงเรียน เนื่องจากลูกสาวขาดเรียนไปถึงสองเดือนแล้วก็มีพฤติกรรมไม่ค่อยดีนัก หลังจากน้องอายกลับเข้าบ้านในตอนเย็นหลังเลิกเรียน สามีก็เรียกเธอมาคุยด้วยพร้อมกับถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาว่าเป็นมาอย่างไร เพราะเธอก็แต่งชุดนักเรียนออกจากบ้านทุกวันน้องอายก็ตอบกลับมาว่าก็เป็นอย่างที่ครูฝ่ายปกครองบอกกันแหละ แถมยังไม่มีทีท่าอาการว่าจะสำนึกผิดเสียอีกและบอกว่าจะไม่เรียนแล้ว ด้วยความโมโหสามีก็ใช้มือตบหน้าน้องอายเป็นหนึ่งทีพร้อมกับสั่งว่าต่อไปนี้ห้ามน้องอายออกจากบ้านไปไหนอีก เมื่อไม่เรียนก็ต้องอยู่แต่ในบ้านช่วยทำงานบ้านไปเพื่อต้องการจะดัดนิสัย บ่ายของวันรุ่งขึ้นเมื่อไม่เห็นลูกออกมากินข้าวคุณละออก็ไปตามที่ห้องนอนเพราะกลัวลูกจะหิวและลูกอาจจะยังโกรธพ่อแม่อยู่ แต่ในห้องกลับว่างเปล่าไม่มีน้องอายอยู่ข้างในตู้เสื้อผ้าเปิดอ้ามีร่องรอยการรื้อค้น เสื้อผ้าของลูกหายไปบางส่วนบนหัวเตียงมีจดหมายวางไว้ เนื้อความในจดหมายบอกว่าไม่ต้องตามเพราะเธอจะไปอยู่ที่อื่นที่ห่างไกล เธอเบื่ออยากจะไปลองเผชิญชีวิตด้วยตัวเองดูบ้าง ที่สำคัญที่ทำให้คุณละออแทบหัวใจแตกสลายก็คือ เธอหนีไปกับผู้ชายที่เพิ่งคบหากันได้ไม่นานพร้อมกับเงินที่คุณละออเก็บไว้ในตู้อีกจำนวนหนึ่ง ทั้งเธอกับสามีก็ออกตามหาลูกไปทั่วแต่ก็ไม่พบ เพื่อนๆก็บอกว่าลูกสาวนะคงจะลงไปอยู่ทางใต้ อ้าวแล้วจะไปตามหาได้ที่ไหนล่ะภาคใต้ไม่ใช่เล็กๆนี่ ทุกวันคุณละออก็ได้แต่เฝ้ารอคอยอย่างทุกข์ทรมานหวังว่าลูกจะกลับมาแต่ก็เงียบหายไม่มีข่าวคราวของลูกเลยจนเกือบปีแล้ว สามีก็เสียใจที่ลูกเป็นแบบนี้ก็เริ่มออกเที่ยวบ้าง ก็ปล่อยคุณละออนอนเป็นทุกข์คนเดียวเกือบทุกคืนนอนก็ไม่ค่อยหลับคิดไปสารพัดว่าลูกไปอยู่ที่ไหนเป็นตายร้ายดียังไงผู้ชายคนนั้นจะเป็นคนดีหรือเปล่าป่านนี้จะคิดบ้างไหมว่าพ่อแม่เป็นห่วงแม่ยังรอคอยการกลับมาของลูกอย่างใจจดใจจ่อ รอทั้งทั้งที่ไม่รู้ว่าลูกจะกลับมาเมื่อไหร่กลับมาในสภาพไหนรอด้วยความเป็นทุกข์ ทุกข์เหมือนกับที่แม่ของคุณละออเคยเฝ้ารอแกมาแล้วนั่นเอง และทุกข์ว่าสักวันหนึ่งข้างหน้า กงล้อกรรมนี้มันจะหมุนไปหาลูกสาวของแกอีกหรือไม่ ก็ได้แต่ภาวนาขออย่าให้เป็นเช่นนั้นอีกเลยครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ